สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะฮูมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้า 30 นาทีกัน เนื่องจากที่ว่าวันนี้เราจะไปงานจับมือนะคะ แล้วเราก็ตื่นสายทำนู่นทำนี่ทำนั่น เยอะแยะมากมาย ตอนนี้มันกินเวลา การแต่งหน้าไปเยอะมากๆแล้วนะคะ สิ่งสำคัญหลักๆของการแต่งหน้าไปงานจับมือนะคะ ก็คืองานผิวหน้าเราค่ะ เราจะต้องลงทุกอย่างที่เป็นผิวอะบางมากๆทุกคน เพราะว่าวันหนึ่งเราจะเจอแบบแฟนคลับเยอะมากๆ แล้วก็หน้าเราอะห้ามหยือห้ามหยาระหว่างวันเด็ดขาด เพราะว่า มันแก้ยากมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปูผิวไปให้ดีมากๆค่ะ พวกรองพื้นอะไรเงี้ย เราจะลงทุกอย่าง ให้น้อยที่สุด พยายามไม่ลงคอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าหยือ หน้าหยา ในทั้งระหว่างวันนะคะ ขออภัยผมมันค่อนข้างจะ น่ารับไม่ได้อยู่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงงานจับมือแล้วนะคะ กำลังจะแต่งหน้า วันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูว่าแบบงานจับมือเราแต่งหน้ากันยังไง จริงๆมันก็ everyday look นะ แต่แค่อาจจะเอาให้แบบว่าเข้ากับ ชุดที่ใส่ ซึ่งวันนี้ รอบวันอาทิตย์นะคะ เราใส่ดาเลโน
จริงครับจริงครับ
เราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อนกระเป๋าเครื่องสำอางเรามันเรียบร้อยมาก นี่อยากอวดอันนี้น้องฮุกให้มา นี่ อันนี้น้องฮุกซื้อมาจากญี่ปุ่นมาฝากค่ะ คือจริงๆอะฝากฮุกซื้อ เพราะว่าที่ไทยมันไม่มีขาย แล้วแบบเห็นฮุกรีวิวว่าแบบอันเนี้ยใช้ดีมาก คันนิ้งก็ใช้ เราก็เลยแบบเดี๋ยวจะมาลองกัน
โอเค เรียบร้อย เร็วมากๆ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 10:50 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหนูจะแต่งหน้าเสร็จกี่โมง แต่ว่าพยายามให้แต่งหน้าเสร็จ ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเหลือทำผมอีกนะคะ เดี๋ยวจะบีบน้องคนนี้นะคะ น้องโกล ได้โชว์ครีมกันแดดหรือเปล่า ครีมกันแดดเซนกะ ก็น้องโกลนะคะ ผสมกับ cushion เทอร์ โดยการใช้นิ้วเลย I have no much time นะคะ บีบมาผสมกันในนี้นะคะ เน้นหน้าผ่อง แล้วก็เบาบาง แล้วหน้าผ่องนะคะ อย่างเดียวเลย วันนี้ part ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการลงผิวนี่แหละ
นี่วันนี้เราเอาคอนแทคเลนส์มานะคะ สีน้ำตาล ของ Jelly Kiss เหมือนเดิม สีวานิลาบะ มาฝาก กิฟเราน่ารักมาก
ไฟส้มเอาแก้วโตไปไหน ไฟส้ม
หน้าขาวเลย จากวันนี้ไม่มีอีกแล้วประสบการณ์ ไม่แล้วในคลิปก็จะเห็นพี่ฟางกินโตเกียว หนูทำยังไงดี ไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ เราใส่หูฟังกันนะทุกคน ปกติเวลาแบบแต่งหน้าออกงานอะไรเงี้ย เราจะชอบเปิดเพลงฟังกัน แล้วก็ แต่บางทีก็ใส่หูฟังเพราะอยากฟังคนเดียว ใช้สเปรย์น้ำแร่
สวยแล้วค่ะเพื่อนเอิร์ธ คือสวยกว่านี้ไม่ได้แล้วอะแบบ ไม่ได้แล้วหรอ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นงานของฉันค่ะ จบ
เคียโนตอะโลเวราเจลนะคะตัวนี้
ดาซีกนะคะ Butter Tint เบอร์ 01 แล้วก็ดินโตนะคะ 219 อีกหนึ่งอันนะคะดาซีก ผสมกันเป็นสัดส่วนแบบนี้นะคะ สีที่จะได้นะคะก็จะเป็นสี นมนมมูดมูดฟิลฟิล ตกไปที่หน้าแก้มเราเลยค่ะ
กันแดด Canmake นะคะ อันนี้จะใช้ cushion ของ เจอผสมกับ กองซีมุนนะคะ ลองผสมกัน อันนี้อัตราส่วน อันนี้2 ต่อ 1แล้วก็จะใช้ฟองน้ำ
ไปต่อได้ค่ะ มาที่งานตานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ 2AN Dual Cheek นะคะในการ อย่าลืมเคลียร์ที่เป็นขอบขอบ ลงพื้น บนเปลือกตาด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะใช้ แอลมอนด์วานิลานะคะ ใช้สีนี้ คือเห็นได้เลย ว่าน้องเป็นหลุมอยู่คนเดียว ทาทั่วเปลือกตานะคะ
เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการใช้ corrector ที่ถูกต้องนะคะ อาจจะไม่ถูกต้องที่สุดแต่ว่าเป็น way ที่คนอาจจะแบบไปปรับใช้ได้ถ้าสมมติซื้อ palette อันนี้มา แบบว่าพวกสีออกเนื้อเนื้อนี้นะคะ คือปรับตามสภาพผิว แต่ถ้าสีที่แบบออกพีชๆอะคือมันจะทำให้ผิวที่ดูคล้ำเนี่ย หรือว่าจุดไหนที่ดูคล้ำอะทำให้มันผิวสม่ำเสมอมากขึ้น อันนี้ที่เราไป เรียนรู้แล้วก็research มาเพิ่มนะคะ ส่วนสีเขียวเนี่ยคือมันจะทำให้สว่างขึ้น เพราะว่ามันเป็นการใช้คู่สีเขียวคู่กับแดง ดังนั้นเวลาเรามีสิวหรือมีรอยแดงอะไรเงี้ย เราก็ใช้สีเขียวในการกลบรอยแดงให้มันจางลง ส่วนสีม่วง สีม่วงคู่กับสีเหลือง ตรงไหนที่แบบว่ามีความติดเหลืองหรือว่ามีความช้ำอะไรเงี้ยอะมันไม่ได้เรียกว่าช้ำ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าโทนสีของเราที่มันเข้ม เราก็จะใช้แบบสีม่วงในการกลบ อย่างแบบว่าตาม ตรงช่วงปากอะไรเงี้ย เราจะมีแบบว่าตรงขอบมันจะมีความคล้ำกว่าตรงบริเวณใบหน้าใช่ไหม เราก็จะกลบช่วงนี้ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดู เราใช้สีเขียวก่อนแล้วกัน ปาดสีเขียว แล้วก็เรามีรอยสิวตรงนี้นะทุกคนเห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองทาไปให้ดู เพราะแบบมันอาจจะเป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไม corrector ต้องมีหลายๆสี แล้วหลายสีเนี่ยใช้ยังไง มันมีเยอะมากจนแบบใช้ไม่ถูกอะไรเงี้ย เนี่ยทุกคนเห็นปะ ตอนแรกมันแดงกว่านี้นะ ตอนนี้มันแบบมันไม่แดงแล้ว
นะคะ ใช้ที่เขียน inliner ของ Canmake นะคะ กี่นาทีแล้วอะ20 นาทีละ แล้วเราจะใช้ของบีเบียนะคะ ในการ กรีดออกไป จะไปไหนกันอะ ไปไหนกันอะ ขอถามได้ไหม และตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการพร้อมค่ะนะเด็กๆ
ว้าว
ถามทริคในการแต่งหน้ามางานจับมือ ปกติมีทริคอะไรที่ถ้าแต่งหน้ามางานจับมือจะต้องแต่งแบบนั้น มีไหม สำหรับพี่อ่ะก็คือหน้าจะต้องแบบว่า งานผิวจะต้องเนียนมากๆ เพราะว่ามันจะแบบมาหยาระหว่างวันไม่ได้
ขนตาแม่เหล็กค่ะ
จริงเหรอ
มันจะได้แบบไม่ต้องมานั่งคอยดัด
พอดี
ทั้งวี่ทั้งวันใช่เพราะขนตาหนูน้อย
จริงเหรอ
ของน้องเฟิร์นแต่ง natural look
อ่าก็คือทุกวัน
ไหม <laughs> ใช่แต่งแบบทุกวันแต่งแต่งน้อยกว่าแบบขึ้น stage นิดนึงแต่แบบจะเน้นแก้ม แก้มปาก
เรามีไหมเนียนอะไร
ขนตา
เน้น เน้นทุกส่วน
อ่า ต้องสวยครบทุกส่วนนะคะ โอเค ไป เราจะปล่อยน้องไปจับมือแล้วบ๊ายบาย
นี่
บ๊ายบาย แพนเค้ก
อันนี้คือช่องอะไรอ่ะ
NAKA Channel ขอสอบถาม
ไม่
น้องแพนเค้ก BNK48 ค่ะ ว่าปกติ trick ในการแต่งหน้ามางานจับมือคืออะไร
แต่งวันรถ
แล้วไงอ่ะ แล้วมันมีอะไรที่แบบสำคัญที่ต้องมีบ้างงานจับมือ
อืม
อย่างฉันก็คือจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลย เพราะหน้ามันจะได้ไม่แครก เป็นอะไร เป็นอะไร มีไหม
ก็แต่งปกติอะ
ก็แต่งปกติอ่ะ
ขอคิดก่อนได้ไหมอะ แต่งปกติอะ
มีแบบต้องแก้มเด่นกว่าที่อื่นไหม คนจะได้เห็น มีอันนี้คือ แค่นี้จบ
ไม่ก็คือต้องดูแสงก่อนเดี๋ยวแสงแบบวันนี้ก็คือแบบมันสว่างก็เลยเราต้องแบบปัดแก้มให้มันเข้มกว่าเดิม
อ่า มึงแผล
ใช่โอ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรายการพร้อมค่ะนะคะ
หนูเพิ่งเดบิวต์มา
ปกติแต่งหน้ามางานจับมือเน้นอะไร
เน้นปากค่ะ เราต้องเน้นลิปกลอสที่สวยงาม
ว้ายเหมือนอยู่ในเขื่อนอะตอนเนี้ย
มันจูซี่มาก
คือปากมันแบบ
เพิ่งไปกินหมูปิ้งมาค่ะปาก
ไปกันต่อทำแล้ว
เพลงอะไรวะ
ปกติแต่งหน้ามางานจับมือ
ต้องบอก ถ้าจำจากที่ I don't want
มึงติดลิขสิทธิ์ แต่งหน้ามางานจับมืออะไรสำคัญสุด
งานผิว
ว้า
เฮ้ยทำไมตอบ
ย
professional จังอะ
ตอบดี
เขาจะได้มาแล้วเขาจะได้รู้สึกว่า
เฮ้ยน้อง fresh
มึงโฆษณาน้ำต้องเข้าแล้ว
แล้วคุณเกรซอะคะ
งาน
ขนตา
งานอะทำบ้างทำงาน
เออ นี่ ไปนี่มาเจน5ขาดอะไรไม่ได้คะมางานจับมือ
หนูเน้นตาอายแชโดว์ อุ้ย dolly eye ไงสำคัญคือหัว
ขนตา
ไหนกระพริบตาสิโอ้ยน่ารัก ขนตา
เนี่ยค่ะ
ปากครับ
เออ ปากเขาเลิศจริงๆ โอเค enjoy นะคะทุกคน มางานจับมือต้องเน้นอะไรคะแต่งหน้า
dolly eye ค่ะ
โอ้ยแต่บอกเลยว่าคนนี้คือเขาแต่งหน้าเก่งมาก
มีไอดอลที่ดี
อย่าลืมดูนะคะรายการของยินดีที่ได้รู้จัก
เช่นกันค่ะ
ดีใจที่ได้ร่วมงานนะคะ คือจะว่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปจับมือกันแล้ว
สวัสดีครับทุกคนเรามา จับมือกันแล้วนะคะแต่ว่า ตอนนี้ผ่านไปประมาณบ่ายโมงเหลือครึ่งชั่วโมงนะคะ
นี่นะคะไม่มีอะไรมาก แป๊บนึงนะคะขอตั้งกล้องก่อน ก่อนเข้าเรียนจับมือทุกครั้งนะคะเราจะมีการถ่ายรูปก่อนเป็น ขนบธรรมเนียม ประเพณี BNK 48
เอาละครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับหนึ่งสอง มุมก่อนนิดนึงนะหนึ่งสองสาม
เอ๊ขอบคุณค่ะ
ทำไมคุณมีกล้องเลยอ่ะ
เพราะว่าผมถ่ายพร้อมขาไงล่ะ
ตอนนี้นะคะก็จับมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะรอไป รอบ Special Round นะคะ Special Round ก็คือเป็นรอบที่จะให้แฟนคลับนะคะ เลือกมา member ได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนที่ชอบหลายคนหลายใจก็ จะตุยได้นะคะในรอบนี้ก็เดี๋ยว เราจะกลับไปเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด อีกนะคะ ชุดรอบนี้จะเป็นชุดที่แบบว่า หวานๆน่ารักน่ารัก แต่ว่าเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจะเป็นชุดที่สบายๆนะคะใส่เสื้อวันเกิดตัวเองทุกคนเดี๋ยวจะให้ bye bye คนคนหนึ่ง เขาคือคนคนหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
เปลี่ยนชุด
เมื่อกี้หาของ เมื่อกี้หาของ
สวัสดีค่ะทุกคนขอเราเข้าสู่ channel พร้อมค่ะ เราจะพามาดูเบื้องหลังการจับมือกันนะคะ ทุกคนก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษคืออะไรอ่ะคำถามรอบพิเศษก็คือรอบที่สามารถจับได้100ใบ ปกติแบบจะจับได้ maximum อะประมาณมันได้มากสุด50ใบรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่แบบว่า100ใบมาแบบเผาผ่านนะคะ ก็จะได้คุยแบบยาว
มาออกรายการพร้อมค่ะเลย
อุ้ยนี่มันรายการ
ๆก็นั่นแหละมันก็เลยเรียกว่าเป็นรอบพิเศษนะคะทุกคน
โอ้โหสุดยอด
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30นะคะ
ไปกันต่อ
ก็จับ6 โมงแต่ตอนนี้6:30เอ้ยไม่ใช่จับ6:30ตอนไม่ใช่6 โมง จับทุ่มหนึ่งเหรอ
เมื่อกี้มีคนบอกทุ่มหนึ่ง
อ้าวจับทุ่มหนึ่งเหรอ โอเคไม่เป็นไร ก็จะบอกว่าเบื้องหลังก็คือ member ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียนตัวเองอยู่ที่ไหน เพราะว่าปกติก็มาดูหน้างานใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ นี่คือแซนด์วิชหมู
สวัสดีค่ะ
อันนี้เรียกหนีกลับบ้าน
ใช่ เพราะว่าอยากไปนอนค่ะ
เขาจับเสร็จแล้วกลับบ้านได้แล้ว งงเวอร์มารีน ทำหน้าดีๆนะคะอันนี้รายการดังคนดูเยอะ
โอ้ my god รายการอะไรนะคะ
พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะนะคะ
ภาษาไทยถูกต้อง
นะคะ Channel
นะคะต่างหาก
นะคะนะคะ
นะคะ
นะคะ
ชื่อช่อง
ไปละไปละ อยากออกพร้อมค่ะไหมอยากเคล็ดลับการแต่งหน้าเวลามางานจับมือนี่มันยังไงคะน้องซินดี้
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวดูแล้วเป็นไงวันนี้ ซินดี้ก็จะเป็นคนที่แต่งแนวชมพูชมพูใช่ไหม cool tone
แต่งทั้งคู่เลย
ของเครื่องสำอางหนึ่งชิ้นที่ชอบมากๆ ขอบคุณค่ะ นี่อยากเอาพร้อมค่ะไหม อยากเอาอีก
คือพร้อมค่ะอะไร
ขอเครื่องสำอางหนึ่งชิ้นที่ชอบที่สุด ตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เลย
กรีดแบบเป่าเน่า <laughs> เขาเปิดแบบไม่เห็น
นี่นะคะเราอยู่กับดาราสาว
ไอ้ลิป
เฮ้ยทำไมพี่โตหอมจัง
ฉีดน้ำหอม
หอมมากใช้น้ำหอมของอะไรคะ
ไปซื้อที่ญี่ปุ่นมาในร้านหนังสือ
นี่หอมมาก
นี้
คืออะไรคะ
Jelly Tint ของ 4U2
นี่ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นิชา สวัสดีครับ
ด้วย
ค่ะ
หล่ออ่ะ
เฮ้ยบ้า
หล่อทั้งหล่อทั้งสวยใคร
บ้าแกปากหวานเกินปากหวานเกิน ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเพื่อนหายอ่ะ นะคะก็เดี๋ยวรอน้องฮูปมาเพราะว่าน้องฮูปไปเข้าห้องน้ำ ไม่แล้วเดี๋ยวเราจะพูด ให้ทุกคนพูดพร้อมกันถึงช่องของเรา เป็น my friend
27 ซิงเกิลล่าสุดเพลง Borderless ค่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาให้รับชมรับฟังได้แล้วนะคะก็สามารถรับชมได้ทาง
นี่เราเป็นดารา นะ
YouTube ของ BNK Official ด้วยนะคะ
หนาว
ก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่รวบรวม New Era ของ BNK มานะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังเพลงนี้กันนะคะ
น้องพีฟังหน่อยเพื่อน ไหนๆเพื่อนก็ถือกล้องมาแล้วเพื่อนฟังหน่อย โอเคค่ะ น้อง เรามาฝากรายการ ไม่ฝากช่องก่อนอ๋อโอเค ฝากช่อง NAKA Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรายการพร้อมค่ะด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าอยากให้ทุกคนพูดคำว่าพร้อมค่ะพร้อมกันจะได้ไหม แต่ว่าตอนถ่ายรูปรวมไหม
ได้
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมแล้วจะให้ฝั่งซีเจมฝากงานกัน
ได้เลย
ด้วยค่ะด้วยค่ะ
เป็นงาน fan meet Birthday and Graduation ของน้องพระแพงนะคะ เป็นงานสุดท้ายของน้องแล้ว ก็ถ้าใครว่างก็สามารถกดบัตรมาดูกันได้นะคะ
ซีเจมเรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาพวกเราในวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ตรงกับวันเกิดของน้องแนว เรามาฉลองวันเกิดกันค่ะ มาเลย Happy birthday to you Happy birthday to you
ตอนนี้ก็ฝากตัวด้วยนะคะแนวเบียนเครุ่น 5 ค่ะ ฝากรุ่น 5 ด้วยค่ะ ฝาก 48 ด้วยค่ะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆค่ะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะไงก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันงานต่อๆไปเรื่อยๆนะคะฝากเรา BNK48 และ CGM48 ด้วยนะคะไว้เจอกันค่ะ
อย่าลืมกด หรือว่าถ้าใครถูกใจมาก สามารถให้ Super Thanks เราได้นะคะ
Happy birthday น้องเลีย งานใหญ่งานใหญ่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ฝาก Gen 5ด้วยนะคะ เอ็นดูพวกหนูด้วย วันนี้นะคะ มีคนบอกให้หนูรำไทยแก๊งเปิดงานหนูก็เตรียมแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พลังลมปราณช่วยทุกคนเองตอนนี้เป็นลมก่อน คือค่ะคือค่ะคือค่ะ